โอเคครับ แน่นอนครับ Star Drive วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเลยครับ วันนี้น้องโรเตอร์อยู่กับผมด้วย วันนี้เราจะทดสอบรถรุ่นอะไรนะ
iX ครับ BM ตัวใหม่
BM ตัวใหม่เป็น
EV
segment ที่เราเรียกว่า SAV นะครับ ก็เป็นใช้คำว่าเป็น Full EV เลย แล้วก็ เป็นรถที่
วิ่งสี่
ขับสี่ด้วย
ใช่
เป็นรถที่สวยมาก ๆ แล้วภายในนะครับ ขณะที่ขับเนี่ย หน้าจอของ control ของมันเนี่ยเป็นจอรุ่นใหม่เป็นจอโค้งแล้วนะครับ แล้วก็ มีโหมดต่างๆที่เลือกได้แล้วว่า
ข้างในมี option เยอะ แต่ว่าก็มินิมอลอยู่ก็แบบทุกอย่าง
ใช่เป็นระบบที่เรียกว่าเป็น minimalist คือใช้คำว่ามีปุ่ม
ใช่
แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ ให้น้อยที่สุดแต่การใช้งานครบที่สุดและทันสมัยมากๆ ในรถเนี่ยมีหลายโหมดให้เลือกใช้ตอนที่ขับอยู่ มีอันนึงที่เป็น expressive เนี่ยเวลาเปิดนะครับเหมือนขับยานอวกาศเลยครับ amazing
ครับจะมีเสียงแบบเสียงโอกา
เหมือนกำลังขับยานอวกาศเลยใช่
take off
เด็ดมากๆ
มี sport personal expressive efficient อะไรเงี้ยมีเยอะ
ใน segment แรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องโรเตอร์ลงไป test ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเป็นแฟนรายการก็วันนี้น้องโรเตอร์มานะครับ ติดตามชมครับ Star Drive มาแน่นอนครับ สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ จอนี้แบบข้างในเป็น minimalist แทบจะไม่มี
ใช่ครับไม่มีอะไรเลย
อะไรเลยมีแค่จอโค้งอันนี้อันเดียว
ตรงนี้ก็ไม่เกะกะเหมือนรุ่นเก่าๆแล้ว
ใช่ มี legroom มีทุกอย่างกว้างขวางมาก แล้วข้างในสวยมาก ดูปุ่มครับ ดูปุ่มอันนี้ครับ
เปิดประตูก็ไม่ต้องเปิดแล้วนะ กดปุ่มเอา
ใช่ ที่เปิดประตูไม่มีแล้วใช้กดปุ่มอันนี้เปิดประตูเอา ตรงนี้เป็นคริสตัลเลยครับ สวยมากๆ ข้างในนี่อวกาศมากแล้วเครื่องเสียงเป็นลำโพงของ Harman Kardon เครื่องเสียงดีมากๆ แล้วพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนี่เป็นแปดเหลี่ยมเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบสมรรถนะของคันนี้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราเร่ง เรื่องช่วงล่างความของพวงมาลัย แล้วก็ สมรรถนะโดยรวมทั้งหมดของมันไปครับ ครับผมตอนนี้เราเป็น session ที่เรียกว่า slalom
Yeah.
เขาจะจับเวลาด้วย แล้วก็วิ่ง slalom แล้วก็ไปยูเทิร์นวงหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับมา แล้วก็เข้า finish ก็จะเป็นการจับเวลา ซึ่ง จริงๆแล้วตอนนี้ก็มี 330e และตัว iX ด้วย แล้วขับ iX อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูเทคนิคของการขับ slalom ให้เร็วคือใช้พวงมาลัยให้น้อยที่สุด อย่าใช้เยอะใช้น้อยๆ อย่าใช้เยอะๆ แล้วก็พยายามตัดทุกอย่างให้มันตรงที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ speed ที่เราเข้าไปเนี่ยนะครับ อาจจะต้องทำให้เรา มันจะมีมุมเลี้ยวทำให้ต้องใช้พวงมาลัยเยอะ แต่ สุดท้ายแล้วใช้พวงมาลัยให้น้อยที่สุด แล้วก็ตรง slalom ตรงสุดท้ายที่เป็นยูเทิร์นกลับเป็นวงกลมอันใหญ่อะ เข้าเร็ว เวลาจะช้า แต่ถ้าเข้าช้าแล้วออกเร็วๆ จะได้เวลาที่ดีกว่า เดี๋ยวไปลองกันครับ ดูซิว่าผมกับน้องโรเตอร์จะทำได้ดีแค่ไหน โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ใน 330e นะครับ
ครับ
ซึ่งเราเคยทดสอบแบบเป็นทางการไปแล้วใน Motor Channel ของเรา แต่วันนี้ เราจะมา test ภาคสนามนะครับ ตรงนี้จะเป็น slalom นะครับ โอเค
พอกินหน้านะครับ สนามพร้อมเวลาพร้อม ไปครับ
โอเคด้านขวา and then return take it slow and easy
มัน drop รถเนี่ย
ทะลุเข้าไปเลยทะลุเข้าไป
โอ้เวลา 20.69 แต่หน้าเลยนะครับ หน้าเลยไปครึ่งคันเลยครับพี่พี โอเค เดี๋ยววนมารอบที่สองครับ พร้อมแล้วไปครับ
หายคันเร่งหาย
เลี้ยวเบาๆอะ เลี้ยวหน่อยน้อยหน่อย
เวลานะครับ 20.95 นะครับ
โอเคนะครับใน session ของผมนะครับผมทำเวลาไม่ได้ยี่
โอเคคาดเข็มขัดนะครับ
complete lap เนี่ยอยู่ที่220.9
20.9
9มาดูที่น้องโรเตอร์นั้นเท่าไหร่ ดูทางก่อนเตอร์ ช่วงกลางๆ ถ้าเร่งไปก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ
มาดูเส้นทางนะครับ ถ้าพร้อมออกได้เลยครับ
เยี่ยม launch คันเร่งหาย ไป อยู่
โอ้โห 19.97 นะครับ 19.97 ครับ 19.97 997 997 997
God damn it. It's gonna be quick อ่ะ19.97นะครับ เร็วมาก ครับผมนำสำหรับใน station ที่เป็น slalom นะครับ ก็ผมทำเวลาไว้ได้ดีสุด 20 จุดเท่าไหร่นะ
จุดเก้า
20.9 นะครับ น้องโรเตอร์เดือดกว่าครับ น้องโรเตอร์วิ่งอยู่ 19.7 ครับ เร็วมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องได้นั่งไปกับผมก่อน
พร้อมแล้วมาได้เลยครับ
ก็เห็นลายที่เราควรจะใช้และเห็นวิธีใช้พวงมาลัย แล้วน้องก็ใช้เทคนิคของน้องที่ใช้ความนุ่มนวลในการขับ เร็วแต่นุ่มนวลยากนะครับ แต่น้องทำได้ 19.7 เร็วมากครับ แล้วก็ มีวิ่ง3 session session หนึ่งเนี่ย โดนกรวย แล้วกรวยกระเด็นแล้ว station ที่ 2 รู้สึกว่าจะเบรกแล้วทะลุจุดเบรกไป แต่เวลาที่สุดก็ 19.7 ครับก็โอเค สวยงามครับจะบอกเลยครับ สมรรถนะรถนะครับ ยอดเยี่ยมมากเครื่องแรงแล้วก็ อาการของรถก็เป็นสไตล์ BM เกาะถนน station ข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็น station ที่ ทดลองระบบ balance ของรถด้วยการ
Drift.
เขาจะฉีดน้ำให้ track มันลื่นนะครับ หน้าที่ของคนขับก็ต้องลองดูว่าขณะที่รถมันเสียอาการแล้วเนี่ย รถ BM มันควบคุมได้ง่ายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู
ห้าห้องนะครับพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
หัวนะ เอาหัวไว้ข้างใน เออ พอแล้ว พอแล้ว <laughs> มันป่ะ
Yeah, I love this shit. <laughs> Yo, what the hell? One handed, one handed. ก็เมื่อกี้นะครับก็ลอง drift โดนัทดูบนน้ำพื้นเปียกๆนะครับ ก็มันดี ที่จริงก็ไม่ได้คุมยากเลยครับ ใช้ คันเร่งค่อยๆผ่อนแล้วก็พวงมาลัยก็ไปตามอาการเลย
มันไหม
มันนะครับ
<laughs> น้องก็ทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงรถเก่งนะครับ แล้วก็ใช้คันเร่งที่ถูกวิธี แล้วก็ ใช้พวงมาลัยกำลังพอดีเคล็ดลับของการทำโดนัทในน้ำเนี่ยมันจะลื่นมาก control ยาก อย่างแรกเลยเราต้องเชื่อมั่นในพาหนะหรือรถที่เรากำลังขับอยู่ว่าเขามีสมรรถนะที่ดีเพียงพอที่เราจะ control มันได้ 2 ก็คือเป็นเรื่องเทคนิคการใช้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยต้องเลี้ยงที่กำลังพอดีไม่ใช้เยอะเกินไป ประกอบกับคันเร่งที่ให้อย่างถูกต้องใช่ไหม
ใช่
คันเร่งต้องให้พอดีพอดี ถ้าเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปเนี่ยมันจะรถมันจะตรง หรือว่ามันอาจจะหมุนเลยก็ได้ แต่น้องทำได้ดีครับเมื่อกี้เลี้ยงรถสวยมากๆสุดยอด โอเคนะครับ เป็น iX ครับ เดี๋ยวมาทดสอบสมรรถนะโดยรวมทั้งหมดในรูปแบบของ circuit นะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดexpressive นะครับ ก็จะเป็นมีเสียงอวกาศ
มีเสียงแบบอวกาศมากๆเดี๋ยวลองฟังไปด้วยกัน
เสียงสะใจมาก
โอเคนะครับ ไป ว้าว โอ้ยรถขับดีมากๆเลยนะครับ มีความ แรงแล้วก็ระบบช่วงล่างก็ดีครับ ทุกอย่างระบบแบบคือสุดยอด มีนิดนึงที่มันรู้สึกว่า อาจจะไม่โอเค
โย เสียงโคตรเจ๋งเพลงเจ๋ง ไม่ไหนไม่ไหน
ว้าว แจ๋วแจ๋วมากๆเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ารถทุกอย่าง perfect มากวิ่งดีช่วงล่างดี ตอบสนองดีเกาะถนนดี อัตราเร่งดี
อยากลองสอนไหม
ก็อยากลองสปอร์ต
อีกรอบนึงก็ได้อีกรอบ
ไม่แต่ทำไมรู้เปล่า
ไม่มีเสียง
ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่โอเคเลยมากๆเลยคือเบาะนั่งสบาย แต่ เมื่อกี้พอเรา ใช้รถเต็มๆอ่ะ
มันไม่ bucket เลย
ใช่รถเบาะไม่ได้หนีบตัวเราไว้ ซึ่งจริงๆมันเป็นรถที่ควรจะขับสบายนะ แต่เราใช้รถผิดประเภทป่ะ โอเค เดี๋ยวลองโหมดสปอร์ตดูนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวต้องเอาเท้ายันพื้นไว้ให้แน่นๆ โอเค สปอร์ตนะครับ ไป
โอ้ เจ๋ง โยเสียงก็เจ๋ง อันนี้ก็คนละเสียงนะครับ เหมือนจะต้นจัดขึ้นต้นจัดขึ้นเยอะ
ว้าว โอ้ my god มันคือปีศาจร้ายอีกตัวหนึ่งเลยเนี่ย
โยอาการมีด้วย พอสปอร์ตนะครับก็จะมันจะปิด traction นิดนึงนะครับ
ใช่
ปิดไม่เต็มที่แต่ปิดนิดนึง
โอ้ย รถแบบ perfect มาก ว้าว amazing
เชื่อแล้ว โอ้ G-force หนักจริง
เหนื่อยกันเลย รถแบบว่า G-force เยอะมาก
G-force เยอะ
คือแบบรถมันดึงมากๆ แล้วขับสนุกมากๆเลย My God BMW iX นี่คือแบบ super amazing ครับ เป็นรถที่แบบว่า ไม่รู้จะอธิบายไงคือครบมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ทั้งคัน อันนี้ Amazing มากเลย สุดยอดครับ เมื่อกี้ที่ลองเนี่ยเป็นโหมดสปอร์ตพูดเลยนะครับว่า เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครเลยครับ ที่สุดของที่สุดจริงๆ เดี๋ยวให้น้องโรเตอร์ลองขับดูครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับกับ BMW iX เป็นยังไงบ้าง
ก็ขับมันดีแรง
แล้วสมรรถนะโดยรวมของขอเอาช่วงล่างก่อน
ผมว่าดีนะครับก็ อยู่ว่าไง
ก็มันคือรถสปอร์ตในคราบของรถที่เรียกว่า SAV นะครับ ก็เป็น segment ที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วบอกเลยนะครับแฟนๆ BMW หรือว่าทุก ๆ ท่านที่กำลังมองดูรถไฟฟ้าอยู่นะครับ BMW iX คันนี้นะครับ น่าจะขึ้นมาอยู่ในอันดับหัวหัวแถวเลยของรถไฟฟ้าที่รายการ Motor Channel ได้ทดสอบมานะครับ บอกเลยว่าข้างในเต็มไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ แล้วหน้าจอเนี่ยอุปกรณ์น้อยมากแล้วเป็นหน้าจอโค้ง แล้วก็มันมีโหมดที่ผมบอกนะครับ ในรถเนี่ยนะครับเราตั้งได้ว่าเราขับอยู่ในโหมดไหน แล้วเวลาอยู่ในโหมดเมื่อกี้ที่เรียกว่าโหมดอะไรนะ
Expressive
Expressive เสียงในรถยิ่งหมุนอยู่เหมือนอยู่บนยานอวกาศเลยครับ แบบว่าเสียงนี่แบบว่า เอฟเฟกต์ของมันนี่คือสุดยอดมากๆ ผมมีอย่างเดียวที่ติคือถ้า เป็นรถที่ขับด้วยเป็นรถที่เหมือนเรารีดสมรรถนะใน track แบบนี้นะครับ เบาะมันไม่ใช่ bucket seat ครับมันก็ตัวเราก็จะสไลด์ไปมา
จะลอยๆหน่อย
ลอยๆหน่อย แต่ว่า ตัวเบาะรถเนี่ยจริงๆ คือสวยงาม คนทั่วไปมาใช้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในสนามเนี่ยอาจจะไม่ใช่ bucket seat ที่มันเหมือนบีบตัวเราไว้ แต่นอกนั้นแล้วคือ perfect 100ครับ ดีมากๆ แล้วก็น่าสนใจมาก แล้วก็ตอนนี้น่าจะเปิดตัวแล้วด้วยนะครับ อยากให้ทุกท่านที่สนใจนะครับ แวะไปชมกันได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมของ BMW ทุกๆแห่งเลยนะครับ แล้วก็ไปขอทดลองขับ แล้วก็ชมตัวจริง รับรองว่าต้องติดใจแน่ๆเลยนะครับ